สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นก็สิพามาหาปลาข่อนเด้อครับผม พอดีบ่เบิ่งไว้หลายหมายอยู่ครับ ว่าจะได้บ่ได้ก็บ่เบิ่งนำกันครับผมนี่ครับ ตามท้องนานี่แหละครับ ไปครับไปหานำกันครับผมว่าจะมีบ่มื้อนี้ มาหาปลาข่อนครับ เอ้ยน้องน้อยนี่
เด็กที่พวกแม่น่ะ เทซะนี่แม่นี่ เอาตัวนั้นเทเด้
อืม
เท
ไหนในปลายัง
บอก
ปลาหน่อย เออ
ก็ปลาเข่งนี่เด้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 เท
เออเออ
นี่เด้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 โอ้บ่แม่นใบไม้หั่น
ไว้ละ
<laughs>
อ้าว
เดี๋ยวเขาพวกบอก
ทีมงานทีมงาน ปลาข่อนครับ
จับไปดู
อืม
พูดปลาขาวเนี่ย
เด็กฟ้าว
งูเร็ว เอาดิ
<laughs> โอ้ยม่วนครับม่วน มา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 
เอานี่
ม่วนม่วน ทีมงาน <laughs>
เตะมันจนเหงาละ
มึงหากระเบิ่งบอลเดียวนี่บ่
เนียน
ตรงนั้นน่ะตอนแรกว่าจะเอาตรงโน้นมันแห้งหมดล่ะ
เออมันแห้งเลย
ปลาเข่ง
เสียงดังมันป่าอีกนะมึง
คือหลายวะ
<laughs> นะครับหาเหมือนกันครับปลาข่อนครับ วิถีบ้านๆ
ดุบ่
ปลาเข่ง
ผมเป็นเพิ่นรักมาเอาก่อนหรือบ่ <laughs> แต่ปีที่แล้วปีที่
เตะ เตะขี้ต้มเสนากันด้วยเหรอ
อืม
นี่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  โอ้ยยิงนี่ก็ได้เนาะ ต้มบ่ได้เด้อ
ปีที่แล้วมาใส่รอบกบเนี่ยเหรอ
ฮะบ่ได้บ่ได้
ปลาแล่นจุกจ้าจุกจ้าอยู่
อีหยังนี่โอ้แม่งเอียน เอียนหรืองู
บ่คุมนี่นะปลาอีหลี
งู งู
ยันหน่อยวะ
งู
กัดมึงดอกงูปลาซื่อๆเดียวที่จับลอกหนังย่างสู่กิน
เป็นแบบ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  ไม่ใช่บ่หรอวะ
บอตัวนี้ยังบ่ได้เด้อ
ปีนกดมา ก็ไหนจับบ่ได้จากตู
อืม นะครับ
นี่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  นี่นี่นี่ โอ๊ยได้แล้วบ่เนี่ย
นี่
ได้
เฮ้ย
นี่ นี่ครับ
เอ้า
หยิบหยิบหยิบ ก่อนน้องน้อยๆก็พอได้กินอยู่ครับมาเบิ่งเลย
ไปเลาะนะจ๊ะ มันอยู่
อืม
มันอยู่ตุ่มเนี่ยต้องเตะเลิกๆ
อืม มุดขี้ตมอยู่อืม
ไปละ
เตะงอมลูก
<laughs>
ตีนห้ามมันงอม
บ่ มุดขี้ตมไปแล้วมั้ง
ขาดเลย นี่
เห็นไหมเห็นมันท่อนไม้เอ็นน่ะเห็นไหมเออนั่นน่ะเออนี่นี่นี่นั่นนั่นน่ะ
มันลำ
นั่นละ
มัน
นั่นละ
เข้าไปปะ เนี่ยว่ามันดินอยู่แถวนี้
ได้บ่ได้เออ
หาย เอา
นี่ ตังปลาข้อน้อย อืม
ก็ล่ะ
มีแต่พาไปเบิ้งอยู่อยู่ อยู่ข้างสระหนองแวงอ่ะ
เออคันคันปลาปลาดินนะแป๊บมี
บ่บ่แถวนี้ยังบ่ขาย ต้องให้ตัวมันนิ่งแป๊บนึงก่อนไหมมันก็ให้มันหายใจง่าย
ใส่นี่วะ ที่นี่ได้เนาะ
หาตามมุมนะครับ มุมหนอง มุมมุมไฮนะ
พี่ปูมาแม่บักหลาย
<laughs>
พี่โหเองเองอย่างจะได้หนิ
เดี๋ยวนี้มีไงแล้ว
น้ำขุ่นตรงนี้
ยังไง
มันได้กระจอมยังมันอาจจะมีมากโตโตมันก็สิบื้นลงไปหัน
ชึบ ดีใจหาย มาลำลอย
ครับบรรยากาศยามแลงครับพากันมาหาปลาข่อน อากาศลมเย็นสบายเลยครับมื้อนี้ครับบ่ บ่หนาวบ่ร้อนอากาศกำลังดีครับ แดดมันอ่อนครับ นี่หาหม้องปลาข่อนกันครับแต่มื้อนี้มันน้ำหลายครับนี่ จะได้บ่ได้ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเบิ่งขุยอีโปมครับนี่ครับ มีแต่น้ำมีอยู่เลยครับ โอ้มันกันไว้นี่ครับ แต่มือหลังหิมะขุดครับนี่ครับ ไปคุยมันปิดปากหูอยู่ครับ เดี๋ยวมาหากันครับ ดูนะครับพักกันย่างหาบวกครับ <laughs> หามองหาปลาบางบางแห่งก็แห้งไว้ไรบาง บางมองก็ตั้งบ่ทันได้แห้งครับน้ำก็ไหลอยู่ครับบ่ต้องย่างหานะครับ มองที่เบิ่งไม้ไว้เป็นแต่น้ำมีก็มันก็แห้งไว้ไรครับ ไปครับหากันต่อไปครับ ครับหาอยู่หากินกับแบบตามบ้านครับผม อาจจะบ่ได้เลิศหรูอลังการแบบในภัตตาคารนะครับแต่ว่าอาหารบ้านบ้านเฮานี่มันก็เป็นแบบ รสชาติแบบแต่น้อยๆเนาะตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาหาอยู่พากินครับ นี่แหละครับเพิ่นพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินนำกันครับ แบบ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดล่ะครับผม ไปครับได้หยังก็กินครับผมหาได้มื้อนี้ครับ <laughs> โอ้ยลมแฮงเลยครับคุณนะครับต้นไม้ล้มเลยครับ ใส่มา สองสาม มื้อก่อนนะครับลมแฮงครับ คุณครับ ต้นแก่ครับ ล้ม ล้มใส่ให้นาครับใส่เพิ่นไว้เพิ่นมาตัดแล้วครับ ตัดไปเผาถ่าน ครับ ลม นี่ครับต้นบกกอกครับผม ดกไรครับนะครับ โอ้มาเถอะครับเอาไปตำส้มตำครับผม ต้นใหญ่ครับ นี่พากันเก็บมะกอกไปตำส้มตำครับผม นี่ครับต้นใหญ่เลยครับอลังการ
ต้น
ปูนกับมะกอกครับ มาเด้อเอาไปตำส้มตำกันครับผมปูน นี่ หลายๆเก็บไปฝากที่ผักน้องนั้นครับ ปูนครับต้นมันนะครับ โอ้ดกเลยครับคุณ น้ำขิงน้ำงาครับ ต้นมะกอก เก็บมะกอกยามมื้อแลงครับโอ้ยแดดก็แดดดีเลยครับแต่บอลบ่ฮ้อนนะครับ เออมาครับผม ครับ ต้นมะกอกครับ โอ้ดกคักปีนี้ นี่ครับล้นมาหลายเลยนะครับนะเขาเก็บไปกินหลายเลยนะครับ มามาครับมาเอามะกอกไปกินน้ำกันครับใส่ส้มตำ นี่ครับผมนี่ พอได้หมกครับ <laughs> มาประทันเพิ่น ที่เหลือมันก็แห้งหมดครับได้แค่นี้แหละครับผม อ่ะพอได้หมกครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็ จบคลิปแค่นี้แหละครับ <laughs> ได้พอได้หมกครับผม มาบ่ทันน้ำก็แห้งไวหลายลางหม้องน้ำก็ บ่ทันได้แห้งเลยครับไว้มาหาใหม่ก็ได้พอได้หมกแล้วครับมื้อนี้ครับนี่ครับ ได้แค่นี้แหละครับผม พอได้หมกน้อยๆ <laughs> พอได้กินครับผมพอได้อยู่ได้กินพอแล้วแลงครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ พอได้หมกอยู่เด้ครับนี่ นะครับ ปลาน้อย ปลา ช่อนน้อยปลาค่อน้อย ปลากระเดือดปลากระดีปลาเค็งปูน้อยครับพอได้หมกอยู่ครับนี่ นะครับ นี่ครับหาอยู่หากินบ้านๆเอาครับผม ไปครับคิดอยู่ที่กินน้ำกันครับ นี่ครับปูปลาข่อนครับผมที่หาได้มาเมื่อมื้อนี้ครับผม นี่ก็ปูน้อย ปลาข้อน้อยปลาเค็งปลากระเดิดครับ รวมๆใส่รวมๆกันไปครับผม โอ้กลิ่นหอมเลยครับ <laughs> ไปกินน้ำกันครับผม